ของเองหมดเลยนะบอกให้
ร้องให้ป่าเลย
โอ้ยมันให้ได้ตลอดการร้องเพลงแหละ
เดี๋ยวเพลงต่อไป โทรศัพท์อยู่ที่ใครเอามาหน่อยโทรศัพท์มาโทรศัพท์
เนี่ย
ขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ
เขาจะให้มาอะไรเปลี่ยนไม่ให้ แม่ที่จะมอบมาลัยนะคะไปเอามาลัยมามอบได้เลยนะคะมอบได้เลยนะคะ
ได้เลย ครับเพราะว่าเพลงต่อไปต้องใช้สมาธิมาก ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหมดเวลาหนูเก็บกลับบ้านหมดเลยนะไม่ต้องมอบ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพลงต่อไปต้องใช้สมาธิด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่
ฝากไว้นะขอบคุณนะ
ะ
ขอบคุณครับ
ฝากไว้ก่อนนี่อ่ะ อันนี้ทีมบางกะปินะคะเมื่อกี้มีของคุณหมอนะคะของออนไลน์นะคะอันนี้ของทีมบางกะปิขึ้นแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องเอน้องเออ่ะ แม่ช่วยกันมอบค่าข้าวต้มมัดให้หนูในช่วงนี้หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับจับเลยจับเลยโอเค
ตอนนี้หนูได้มา
ยิ้มนะ
4,600 แล้วนะคะ 4,600 นะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับรักเช่นกันครับ โอ้ยขอบคุณคร
เนี่ยรักนะ
ับ ขอบคุณนะขอบคุณทุกรางวัลด้วยนะครับ
แม่รัตดามอบเลยค่ะกล้องอยู่ไหนคะกล้องอยู่ไหนคะตากล้องอยู่ไหนหมด
ขอบคุณครับ เพราะเพลงต่อไปต้องอยู่เฉยๆเลย
มะปางอยู่ไหนลูก มะปางบอกเมมเต็มแม่ นั่นนะ ถ่ายชั้นบนกล้องพังไปแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
มองน้องวีนะคะมองพี่วีมองพี่ปางนะคะแม่สุกัญญา200นะคะ
ขอบคุณครับ
คนนี้เขาก็ชอบสรรธรรมเนาะ
ขอบคุณครับ
สรรธรรมให้
ขอบคุณครับ
เขาชอบทำ
ไม่ถ่ายนะโอเคไม่ถ่าย
แม่มานิด 500 นะคะแม่วันนา300 นะคะ
จับมือก็พอโอเคโอเค โอเค ขอบคุณครับ อะไร โอเค
เดี๋ยวแม่เล็กล้มนะ แม่วันนา 300แม่อังคณานะคะ
โอเคครับ
1,000 นะคะขอบคุณนะโอ้ยพี่หนุ่งหนิงเอง
ขาไม่ค่อยดีแต่แรงแขนยังดีอยู่แม่อ้อย
300แล้วก็พี่หนุ่งหนิง 1,000 นะคะขอบคุณนะคิดถึงพี่หนุ่งหนิงดูเลยพี่หนุ่งหนิงน่าจะได้มาสักงานนะ
ขอบคุณครับพี่วิอ่ะ โอเคจะไปครับ
ไม่เจอกันสักที
ขอบคุณคุณป้า ด้วยครับ เอาร้องเพลงแล้ว
5,000
โอเคโอเค
3
นะ มาเดี๋ยวก็รออีกแล้ว
6,600 นะคะ
เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยว
ตอนนี้ได้ 6,600 นะคะ
ทำไมเสียงแหบไปแล้วล่ะ ฮะร้องเพลงได้ด้วยเหรออุ้ยตายแล้ว
ร้องเพลง
อยู่มาตลอดชีวิตเพิ่งรู้
ป้าป้อม
ให้ดอกโอเค เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย รอใคร รอลูกชายป่ะ มันมาหาบ้างไหมลูกชายไม่มาเลยโอเค น่าสงสารนะ รัก ฮะ ขอพวงมาลัยด้วยค่อยกลับไปคุยกันเราแยกกันอยู่แล้ว ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ และไม่มีใคร ทำให้ใจ ป้อมเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้ป้อมใจอ่อน
เขาชอบเพลงนี้เขาร้องได้วะเพลงนี้
ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร ป้อมก็รอ เดี๋ยวหน้าเปลี่ยนสีอีกแป้งคนละเบอร์ ขอบคุณครับ
มอบเลยนะจ๊ะ
โอเคนะขอบทุกคนนะฮะโอ้โหถ้าจะไม่ร้องแล้วเพลงท้ายขอบคุณครับ เดี๋ยวดูเว้นก่อนนะแม่นะ ไม่ตรงนิ้วแม่ โอ้ยน่าสงสารเราได้ตังค์ก็ไม่ตรงนิ้ว
แม่ขยัน มีมงกุฎหัวใจอยู่นี่หมดแล้วเนี่ยโอ้โหไม่บอกไม่ขึ้นแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณครับ ไม่ตรง โอเคฮะ
ไอ้สายอยู่ไหนอะสายอยู่ไหนอะ
ทางนู้นครับฝั่งนู้นครับ
สายมันอยู่ไหนอะ
ขอบคุณครับมา
เอาไปให้พี่ทราย
เจอคนส่งเอกสารด้วยเราขอบคุณครับ
ให้พี่ทราย ทรายนั่งอยู่กับคุณยายตาป่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมอยู่ไหนวะ
นั่งก่อนนะจะได้ไม่เมื่อย เราคนกันเองอยู่แล้ว
น่ะนั่งอยู่กับคุณยาตาอามงกุฎ
ไม่เป็นไรครับได้เลยขอบคุณครับ
ผีเสื้อนะคะผีเสื้อแม่นิตยาผีเสื้อแม่ทองพรนะคะ
นาง 12ครับเชิญเลยฮะ คนเล็กครับ
หมดแล้วหมดตะกร้าแล้ว
โน ในบางกะปินะครับผมโอ้โห
ผีเสื้อใหญ่
นี่ ไปถามเขตมาแล้วมีคนเดียวทำผมม่วงอย่างนี้
ผีเสื้อ อุ้ยตายแม่นิตยาแม่นิตยามอบผิดไปเลย
หาตัวง่ายอยู่
เขาเข้าแถว แม่นิตยาให้ผีเสื้อคุณพ่อด้วยหนึ่งอันนะไม่ใช่ให้กุหลาบคุณพ่อหนึ่งดอกนะคะ
ขอบคุณครับนาง 12 นะฮะ
หนึ่งในเขตบาง
นาง12คู่กับใครนะแม่
เดี๋ยวนะทุกคน
นาง12 คู่กับใคร
เดี๋ยวหนูหันกล้องหาหนูก่อนนะคนดูหนูนะแม่นิตยา
ฮะ นาง 12คู่กับใคร รถเมรี
แม่นิตยาหนูส่งมอบให้หนูลืมพ่อเอาข้อมือมาค่ะ
อ๋อครบไหมฮะ
พ่อ พ่อจะเอาไม่เอาเดี๋ยวหนูเอาเองก็ได้ของแม่นิตยานะคะมอบให้คุณพ่อนะคะเอาคุณแม่ใส่เข้าไปแล้วค่ะคุณพ่อรับต่อจ้า ขอบคุณแม่นิตยานะคะหนูลืมแม่หนูลืมให้จริงๆ ใช่นะ
ขอบคุณครับนาง12นะขอบคุณมากครับอ่ะโทรศัพท์อยู่ไหนจ้าโทรศัพท์อยู่ไหนนะขอบคุณครับแม่
อันนี้ก็กุหลาบไอ้ผีเสื้อแม่นิตยาให้น้ำมนต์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 
ขอบคุณครับ
แม่นิตยามอบ
นาง 12นาง 13 มาเลยฮะ
ผีเสื้อด้วยนะคะหนูให้น้ำมนต์มอบให้นะคะ
พี่ 13 ทุกคนก็มาเลยฮะ
หนูลืมไปเลยมัวแต่วิ่งวุ่นแล้วก็ลืมของในกล่อง
ขึ้นพื้นดีครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอานี้เก็บใส่ถุง
ครับผมครับครับ ครบไหมฮะ ยังนะฮะโอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้มาลัยแล้วชื่นใจไหมคะ
ขอบคุณครับ
ชื่นใจนะโอเค
ครับ ขอบคุณครับ
อารมณ์ ไม่ดีเลย
ตรงไหนฮะตรงไหน
จะกลับเพชรบุรีแล้วแหละ
โอเคครับครับผมขอบคุณครับ ครบไหมฮะครบไหมฮะ
ต่อไปนะคะทีมเมื่อกี้ทีมอะไรนะนาง12ขึ้นแล้วนะคะ12แล้วใครขึ้นต่ออันนี้แม่ทีมภาคอีสานนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ หนูว่าตอนแรกหนูก็อยู่กลางเวทีแหละ ไปไปมาหนูมาอยู่ริมแล้ว
เดี๋ยวหนูสาธยายให้หนูทำมาหลายพวงอยู่นะคะ พวงเมื่อกี้ของใครอ่ะผอขึ้นไปแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อะไรคะค่าข้าวต้มมัดเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ตุ๊ก ค่าข้าวต้มมัดเหรอ
พี่ไทยครบยังฮะ
<laughs> ข้าวต้มมัดไม่เดินเลยจ้า
ขอบคุณครับสายตาไม่สั้นขอบคุณครับอิ่มแล้วแม่ผมครับ
อันนี้ของภาคอีสานนะคะขอบคุณแม่ทีมภาคอีสานนะคะ
ขอบคุณครับให้แก้วด้วยนะขอบคุณครับ
เอาแม่แก้วไหนอะ
ขอให้ชื่อ
แม่อังบอกแม่แก้วให้ค่าข้าวต้มมัด
สดชื่นในทุกวันตลอดไปนะจีสยามขอบคุณครับฝากไว้ด้วยน่ารักมากนะไปสกินเลย
แม่ได้กินตรงไหนหนูยังไม่ได้กินเลย
คนอื่นเขาไปหน้าจอโทรศัพท์กันนี่ไปที่แก้วเลย
แม่ใครให้นะคะแจ้งหนูช่วงนี้เลยนะคะ
นะ
ใครให้ 10,000
ขอบคุณครับ
แม่พูดไป
ขอบคุณครับ
แม่พูดไป
ครับ ครับผมสองแถวสองแถวเรียทาง
ขอคุยเล่นกันอยู่นะคะช่วงนี้นะคะมงยังไม่ลงมงกุฎยืนรออยู่นะคะมงกุฎพี่ไผ่ขอ
ฮะ เอาหนึ่งตามพี่พายไปแล้วโอ้โห
ไปขึ้นมงให้นะคะวันนี้นะจ๊ะเจ้าของหัวใจก็มานะคะอันนี้พี่นอมนะ
ขอบคุณครับอุ้ยอันนี้คืออะไร
อุ้ยอันนี้น่ารัก
ต้องจับยังไงอ่ะ
เปิดฝาเลยจ้า แน
โอ้โหสวยงามมากให้ฝั่งนี้ด้วยนะ
่ๆให้กล้องดูหน่อยจ้า
นี่
I love you
ขอบคุณนะครับสวยงาม
พี่นอมนะคะสรรหาทำนะคะ
โอ้โห นึกว่าวันเกิดตัวเอง ขอบคุณ
<laughs> สรรหาทำให้น้องตลอดนะคะคนนี้นะคะ
สวยงามเลยขอบคุณนะครับ
พี่สายต่อจ้าพี่สายติดเลยจ้า
นะฝากพี่วิไว้นะครับ นี่ไง เป็นคนรักเลยไม่ใช่
ติดเลยสายติดเลย
ขอบคุณครับ ครับผม อภิวิติดครับ
อัญเชิญมงกุฎด้วยจ้า
มือไม้อ่อนเหลือเกินเราขอบคุณครับ อ่านครูประธานครับมิกยูนิเวอร์ด้วยขอบคุณนะ
เอาไม่ต้องยัดลูก <laughs> พี่ไผ่มอบมงกุฎ
ถ่ายรูปนิดนึงครับน้องแพรว
อันนี้พี่ไผ่มอบให้แทนแม่แววนะคะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยขอบคุณครับ ต่อไปพวงเจ้าภาพนะคะพี่ลินมอบนะคะ
ขอบคุณครับ เอ๊ะ standee อันนี้จะมีเพิ่มอีกกี่ตัวครับเนี่ย ครับเพิ่มเรื่อยเลย
<laughs>
ขอบคุณครับพี่เอามงกุฎออกให้ดูหน่อยฮะ
ขอบคุณพี่ลินนะคะงานนี้นะคะไม่มีพี่ลินก็ไม่มีงานนี้นะคะ
ขอบคุณครับ ไปกลางเวทีใช่ไหม ไปกลางเวทีนะ โอเคขอบคุณครับ สวยงามครับ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกนะฮะขอบคุณนะครับ ใส่มงกุฎเลย
ใส่หมวก
ครับ
ลินปิงคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับนี่คนนี้ แท็ก story ให้ตลอดเลยขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับนะครับ
หมดแล้วเนาะ
คนละ3,000 อ่ะเอามาแล้วก็ลงไป
<laughs> ถ่ายรูป
มืดเชียว
<laughs> สั่นเลย
มืด เพลงต่อไปครับมีเรื่องราวครับ ตังล่วงตังล่วงไหน ฝากไว้ฮะ อุ้ย
เดี๋ยวนะคะหนูขอเปลี่ยน
หัวเราะเหมือนคนได้ของนะแต่ถูกใจ
มุมกล้องแป๊บหนึ่งนะ
นะครับ
มันติดหัวของคุณเอกนะคะ
เพลงต่อไปมีเรื่องราวครับวันนั้นนะฮะ มาวันสองวันที่กลับจากวันเกิดแม่นะครับป๋าบอกว่าหนู วันเกิดเนี่ยเขาจัดเนี่ยวันเกิดป๋าเอาเพลงนี้ไปร้องสิ แต่เราไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรแต่แอบไปแกะมาร้องวันนี้นะกับเพลงขอบคุณคนดีนะครับ ขอดูเนื้อหน่อย เพลงของพ่อผมแต่งแล้วก็ร้องเองด้วย
ขอบคุณคนดีนะคะเพลงที่คุณพ่อร้องในงานวันเกิดคุณแม่นะคะ
ครับเขาชอบนะแต่ว่าเมียไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่เมียด่าก่อนให้ตังค์ไปทำเพลง ตลอด
มาลัยขึ้นครบแล้วนะคะขึ้นหมดแล้วนะคะที่ทำมาวันนี้นะคะหนูไม่เห็นแล้วนะคะน่าจะมอบกันทุกคนแล้วนะคะ
เพลงละไม่กี่พันนะด่าจัง เอาเลยครับจัดมาเลยครับ
แม่ค่ะค่าข้าวต้มมัดตอนนี้ได้ 6,600 นะคะใครที่หนูไม่ได้เอ่ยชื่อนะแม่แจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวฟังเพลงกันต่อนะคะ
ขอบคุณคนดีที่ยังรัก เคยรักเธอนั้น
แม่มาลินี 200ค่ะ
ก่อนนั้นยังจำขึ้นใจ
ขอบคุณนะคะ
เวลา จะเปลี่ยน มันเปลี่ยนใจไม่ได้ ยังคงซื่อตรงต่อใจ จะเหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยทิ้งกัน ขอบคุณคนดีที่รักจริงใจ ความน้ำใดๆเคียงสู้ก้าวไปด้วยกัน ยามทุกข์ยามท้อ ลอยคอหมดสิ้นแรงฝัน มีเธอช่วยฉุดใจฉันปลุกชีวันให้มีชีวา
เขาให้ถ่ายรูปเป็นกรุ๊ปให้เวลา10ไม่เกิน15 นาที
จะขอรักเธอด้วยใจที
มีบอก จบแล้วเหรอเพลงนี้แล้ว
่มี จะรักคนดี
แม่ เพลงนี้เพลงสุดท้ายนะคะค่าข้าวต้มมัดวันนี้นะคะหนูขอยกยอด
ไม่มีวันที่ลา ลา
6,800 ไปงานพรุ่งนี้นะแม่นะ
จะรักเพียงเธอ
เพลงสุดท้ายค่ะเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูป
ให้ส ที่เธอศรัทธา
วันนี้ไม่มีค่าข้าวต้มมัดนะคะ
จะรักเธอชั่วดินฟ้า ชั่วชีวาชั่วนิรันดร์
แม่ไม่ต้องมอบแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขอที่สมุทรสาคร
ขอบคุณคนดีที่รักทั้งใจ ขอเผยความใน ใจนี้มีเพียงเธอนั้น ขอให้สัจจา สัญญาจะไม่ทิ้งกัน ดังฟ้าเคียงคู่ตะวันเปรียบดังฉันจะอยู่คู่เธอ ซุ่มเงียบแอบฟังคนเดียว จะทักไปถามเนื้อเพลงก็ไม่ได้ต้องนั่งแกะเอง จะขอรักเธอด้วยใจที่มี จะรักคนดีไม่มีวันที่ลางลา จะรักเพียงเธอ ให้สมที่เธอศรัทธา จะรักเธอชั่วดินฟ้า ชั่วชีวาชั่วนิรันดร์เกือบไปแล้ว ขอบคุณคนดีที่รักทั้งใจ ขอเผยความใน ใจนี้มีเพียงเธอนั้น ขอให้สัจจา สัญญาจะไม่ทิ้งกัน ดังฟ้าเคียงคู่ตะวันเปรียบดังฉันจะอยู่คู่เธอ ขอให้สัจจา สัญญาจะไม่ทิ้งกัน ดังฟ้าเคียงคู่ตะวันเปรียบเหมือนฉัน จะรักเพียงเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับคืนขอบคุณครับ
แม่ค่ะเดี๋ยวหนูจะให้แม่ถ่ายรูปกับน้องเป็นกลุ่ม
นะคะขอเป็นกลุ่มนะคะสองโต๊ะนี้ก่อนเลยนะสองโต๊ะนี้เตรียมตัวไปถ่ายเลยค่ะเดี๋ยวหมดเวลานะจะถ่ายนะเร็วเลยนะคะแม่ลาเชิญเลยค่ะ
ครับผม หวง หวงนะพี่หวงรู้หรือเปล่า พอ
หนูขอเร็วหน่อยนะคะเพราะมันหมดเวลาแล้วนะอันนี้พิเศษน้องวีให้ค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เร็วหน่อยนะคะ สองโต๊ะนี้นะคะขึ้นให้หมดเลยนะคะ
ใคร ใครไม่อยู่ใกล้ไม่เป็นไรครับขอให้ได้กลิ่นตัวก็พอนะฮะครับผมนะอย่างเราก็ได้ใกล้ชิดกันแล้วครับ มันป้อนน้ำแบบเบบีครับ พอไหมฮะฝั่งนี้มาฝั่งนี้บ้างได้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะ ขยันร่วงยัง ขอบคุณครับ มานะครับ เห็นเขานั่งอยากจะนั่งบ้างอ่ะ ข้างหน้ายืนกันโอเค เหยียบขวานะฮะขวาขวาขวา โอเคครับ คุณแม่เสื้อเหลืองใช่ไหม อ่ะ คนละเหลืองอีก ลามาข้างหน้าก็ได้ครับจะลามาข้างหน้า กลุ่มแรกอย่างขนาดนี้ พร้อมนะฮะ 1 2 3ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ลองครับผมเลือกทางกันเอาเองแล้วกันนะฮะนะ ขอบคุณครับลองเลือกดูครับใครถนัดยังไงถนัดนะฮะใครถนัดบันไดใครถนัดโดดข้างหน้าแล้วแต่เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แย่งกันแล้วเอา เดี๋ยวไปเวทีมวยลุมพินีเลย พร้อมไหมจ๊ะ
แม่คะ แม่คะที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ ซ้อนเป็นแถวเดียวกันเลยค่ะ ยืนเหมือนนางสาวไทยอะค่ะ
ย่อได้แต่กลับมาไม่ได้นะน้าปา พร้อมนะจ๊ะ1 2 3ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไม่รู้เวทีหรือเข่าใครไม่รู้ ทำไมชอบกล แปลกใจ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ลงฝั่งไหนก็ได้ครับแม่ได้แม่เดี๋ยวครับ ครับ ไป ไปไป ขอบคุณครับมา พร้อมไหมจ๊ะแก๊งนี้ เด็กคนนั้นใคร เด็กปิงให้เด็กปิงเชิญครับ วิ่งเลยครับ4 คูณ 100มาเลยครับ ลูกใครกับหลานใครเรียกกันมา เอามาเลยครับมา ครับ คุณทุกกินเบียร์ป่ะวันนี้ ไม่กินนะวันพระโอเคโอเควันพระใหญ่โอเควันพระเล็กกินเนาะโอเค
เรียบร้อยแล้วลงได้เลยค่ะ
ยิ้มสักยิ้มก่อนเลยสองสามก่อน ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับนึกว่าวันพระ เข้าพรรษาขอบคุณครับ ครับ สาวสุพรรณ เริ่มแปลง เริ่มปวดคอแล้ว ได้อยู่ครับได้อยู่
ยายคะ
พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมครับ ต้องนู้นครับนู้นข้างหน้านู้นเลยนะ1 2 3ยิ้ม โอเค ผิดบ้านแล้วป๋า ผิดบ้านแล้ว มา
โต๊ะคุณยายตา
เอาเลยนะ
พี่น้องนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่
เตรียมตัวนะคะ
ได้อยู่ พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ผมครับขอบคุณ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 ครับได้อยู่แม่อยู่ โอ้โห เลือกสีไม่ถูกเลยโต๊ะนี้ แม่คุณทุนหัว
เร็วๆนะแม่เร็วๆนะจ๊ะ เอาถ่ายเลยค่ะ
โอเคมาหนึ่งสองสามครับยิ้ม
โต๊ะคุณยาตาน้องทรายขึ้นเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อไป โต๊ะป้าแต๋วนะคะ
ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เปลี่ยนขึ้นยังเนี่ยขึ้นแล้ว ไม่ต้องนั่งโต๊ะไหนไม่มีโต๊ะไม่ต้องขึ้น ลุงโต๊ะป้าเพนถ่ายเลยค่ะมองกล้องค่ะ
ขอบคุณครับ หนึ่งสองสาม
ป้าแต๋วลุกเลยค่ะโต๊ะป้าแต๋วขึ้นเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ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 สวัสดีครับ
แม่ตือแล้วก็หัวแม่หันหน้าเขียนมาเลยค่ะ
มาฝั่งนี้ก็ได้นะครับไม่ดีครับ ไม่ได้ฝั่งนี้ก็ได้ พร้อมไหมฮะหนึ่ง สองเอาพี่หนึ่งมาไหมครับ มาไหมฮะมาไหม มาไหมเลย ไหนต้องให้เรียกชื่อ มาตลาดแตกไม่ชอบไม่ชอบ ดาวเอ้ยดาวเจ้าลอยสูงเด่น ใครๆเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวดวง โอเคนะขอบคุณครับ รีบกลับไหม ลงไปเอาตังค์แป๊บนึงเดี๋ยวฝากไว้ก่อนทบไว้งวดหน้า ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับครบเรียบร้อยฮะ ขอบคุณครับโต๊ะไหนต่อจ๊ะ เห็นไหมครับพี่เห็นไหมเห็นคุณแม่สองคนไหม ครับขอบพระคุณครับโอ้โหว่าทบไปงวดหน้าขอบคุณครับ
ตรงนี้มันไม่เห็นคุณแม่
โอเคครับ บอกว่าถ้าคุณแม่ยืนไม่ไหวก็ช่วยกันยื่นคอขึ้นมาด้วยนะฮะ สบายสบายนะครับขอบคุณครับ ครบไหมครับครบไหม โต๊ะต้นโต๊ะน้าปลาคุณแม่ถ่ายไหม โอเคครับโอเคครับวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานนะฮะวันเกิดคุณพ่อล่วงหน้านะครับแล้วก็ขอบคุณแม่ดินด้วยนะครับที่จัดงานนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนตากล้องหายไปเลย สวัสดีครับ
เขาน่าให้ร้องเพลงนะเนี่ย